ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมต้นประดู่ยักษ์ ซึ่งอยู่เบื้องหน้านี้ครับพี่น้อง โอ้โหไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับกว่าจะใหญ่โตได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้โหนะฮะผมว่า เส้นรอบวงนี้น่าจะ แปดเก้า เมตรได้มั้งครับ ดูสิครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมรอบๆนะครับ ไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผมเนื้อแข็งมากๆแล้วก็ลายไม้สวยมากๆเช่นกัน นี่ครับ โอ้โหต้นนี้สูงสวยงามนะครับใหญ่โตมาก นู่นนะครับ ไม้เนื้อแข็งกว่าจะใหญ่โตได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานาน ร่วมร้อยปีนะครับผมว่าต้นนี้นี่ ร้อยปีขึ้นนะครับ แต่ว่า ไม่มีประวัติเขียนไว้นะครับว่าอายุสักเท่าไหร่ละ โอ้โหนะครับ คะเนด้วยสายตาผมว่าน่าจะ สัก กี่คนโอบเนาะนี่ น่าจะเกือบสิบคนได้มั้งครับ เกือบสิบคนโอบนะครับพี่น้อง โอ้โหนะครับ ชาวบ้านเขาก็เอาผ้ามาล้อมไว้เพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่า เป็นการเคารพบูชานะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ตามความเชื่อของ ปู่ย่าตายายเราเนี่ยบอกว่าจะมีรุกขะ หรือว่าเทวดานะครับ เทวดามารักษาต้นไม้ เอาไว้นะครับจะมี เจ้าที่เจ้าทางนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ เวลาคนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับก็อาจจะได้มาเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจได้นะครับ นอกจากจะ ให้ความร่มรื่นร่มเย็น นะครับแล้วยังให้เป็นที่พึ่งทางใจได้อีกนะครับ ประดู่ต้นนี้ถือว่า เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดาต้นประดู่ที่ผมเคยเห็นมานะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับใหญ่โตมากครับพี่น้อง ลำต้นอาจจะไม่ชะลูดนะฮะ แต่ว่าความใหญ่โตความอ้วนนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก โอ้โหนะครับ ต้นนี้น่าจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นรุกขมรดกนะฮะ สำหรับผมนะเพราะว่ามันต้นมันใหญ่จริงครับพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬาร ความสูงก็น่าจะอยู่สักที่สามสิบเมตรได้นะครับ แถวบ้านพี่น้องมีไหมครับต้นประดู่ ใหญ่โตขนาดนี้ ต้นประดู่ต้นนี้อยู่ที่อำที่บ้านภูเงินนะครับ บ้านภูเงินตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออยู่ในเส้น หมายเลขสองสองหกนะฮะ ถ้ามาจากกันทรลักษ์ไปศรีสะเกษนี่ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ที่บ้านภูเงิน อยู่ข้างถนนนะครับพี่น้องนี่ฮะถนนเส้นนี้ นี่ครับ พี่น้องที่ได้ดู YouTube นะฮะและมีโอกาสผ่านถนนเส้นนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่ติดถนนพอดีก็ มาชื่นชมได้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ขนาดนี้ผมว่าหาชมได้ยากมาก ยากจริงๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ อ่านี่แหละครับเป็นมรดกไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้เห็นนะครับพี่น้อง ใหญ่โตขนาดนี้นี่ อายุร้อยปีขึ้นแน่นอน เดี๋ยวผมจะลอง เดินมาไกลๆนะฮะเพื่อให้เห็นชัดๆในต้นนี้อาจจะดูเล็กไปนะครับอ่าเพราะว่ากล้องมันกล้องมันเล็กเนาะ แต่ดูด้วยตาเปล่านี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับผม อ่าก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นความใหญ่โตนะครับ มรดกของแผ่นดิน อ่านี่ครับต้นไม้นี่เป็นมรดกของแผ่นดินนะครับอันนี้อยู่มาชั่วนาตาปี ก็ถือว่าโชคดีที่ พี่น้องในบริเวณนี้นะครับได้ อนุรักษ์เอาไว้นะครับ อ่าก็อยากจะให้อนุรักษ์ไว้ต่อไปนะฮะ แม้ขยายถนนแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้นะฮะ <laughs> ฝากกรมทางหลวงด้วย <laughs> นะครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะสร้างซีเลนอยู่เหมือนกันนะฮะเส้นนี้ อ่าฉะนั้นก็สร้างซีเลนแล้วก็น่าจะเว้นช่องอันนี้ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าต้นประดู่ใหญ่โตขนาดนี้ มันหา ชมได้ยากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าขนาดของตัวกับผมนะฮะแล้วก็ต้นประดู่ต้นนี้จะขนาดไหนนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณหนึ่งคนโอบนะครับ เดินเข้ามา หนึ่งคนโอบแล้ว สอง น่าจะสี่สักสี่ห้าคนโอบได้นะครับพี่น้อง อ่ะไปเรามุมนู้นดูอ่ะดูมุมนู้น อ่ะดูครับพี่น้อง ใหญ่โตมากๆนะครับ ใหญ่โตมากๆ โอเค